สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel <laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกแล้วก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel วันนี้ผมเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ของเอดส์กันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าในหน้าปัจจุบันนี้นะครับเอดส์เนี่ยนับเป็นว่าเป็นไวรัสหรือโรคภัยที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับเป็นอันดับต้นๆที่ฆ่าชีวิตคนเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ในยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ เนี่ย เอช ไอ วี หรือเอดส์ระบาดทั่วสหรัฐอเมริกาหรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับในทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีการระบาดอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีโควิดแซงหน้าแซงเป็นเพื่อนล้ำหน้าก็ตามนั่นเอง โดยมีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า เจ็ดสิบ ล้านคนทั่วโลกแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์เนี่ยกว่า สามสิบห้า ล้านคนซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ยังไม่หยุดเท่านี้นะครับมันยังสามารถระบาดออกไปเรื่อยๆตราบเท่าที่ยังไม่มีการรักษาอย่างจริงจังหรือยังไม่มีตัวยาไหนที่สามารถรักษาหายได้จริงนั่นเองหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเอดส์กับ เอช ไอ วี เนี่ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออันเดียวกันมันก็ไม่เชิงนะครับว่ามันจะแตกต่างกันหรือมันเหมือนกันจริงๆคือ เอช ไอ วี เนี่ยมันก็คล้ายๆเอดส์นั่นแหละครับแต่ทว่ามันรุนแรงน้อยกว่าเอดส์นั่นเองถ้าเราเป็น เอช ไอ วี แต่เราทำจิตใจให้ผ่องใสกินอาหารที่มีประโยชน์มีคนให้กำลังใจอะไรทำนองเนี่ยเราก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติได้ง่ายกว่าเอดส์นั่นเองไอไวรัสที่ชื่อว่า เอช ไอ วี หรือเอดส์เนี่ยมันเป็นไวรัสที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องคือมันจะไปแดกเม็ดเลือดขาวเหล่านี้แหละครับมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอลงนั่นเองซึ่งไอไวรัสตัวนี้เนี่ยมันแพร่ผ่านของเหลวในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดน้ำอสุจิหรือน้ำสไปซ์ขุ่นของเราสารคัดหลั่งน้ำนมของแม่และพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดโรคอันนี้นะครับมากที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการออนๆจะกินแก๊สโดยไม่พกถุงยางพกถุงเซลทุกแฟบทุกอะไรทำนองนั้นรวมไปถึงการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันอีกต่างหากแล้วก็อาจจะมีบางรายนะครับที่แม่เป็นแล้วก็มีลูกไอไวรัสตัวนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่ลูกนั่นเองนะครับเมื่อเราได้รับไวรัส เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยร่างกายเราก็อ่อนแอลงอ่อนแอลงนะครับเพราะร่างกายไม่สามารถต้านกระแสได้สวนกระแสทาราได้ไอไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยมันก็อาจนำไปสู่ไวรัสเอดส์ได้ในที่สุดนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้ามึงเป็นเอดส์แล้วยิ่งแย่เข้าไปใหญ่อีกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสี่ยงต่ออ่าโรคที่จะมาลุมมาตุ้มในตัวของเรานั่นเองไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับมาเยอะแยะมากมายอย่างกับงานคอนเสิร์ตพี่ตูนที่จัดราชมังคลากีฬาสถานยังไงอย่างนั้นแหละครับมาแบบโอ้โหถาโถมอ่ะเมื่อเราได้รับไวรัส เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยไอไวรัสตัวนี้เนี่ยมันจะไปสู้รบปรบมือกับเซลล์เม็ดเลือดขาวจนทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยพ่ายแพ้ย่อยยับถอยทับสนับมือจนไม่อาจสู้กับข้าศึกแล้วก็ไม่สามารถปกป้องทัพหลวงได้นั่นเองกูพูดเนี่ยกับยุทธาวิถีคือมันก็เรื่องจริงนะครับที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่มียารักษา เอช ไอ วี หรือเอดส์ให้หายขาดได้แต่ถ้าว่าถ้าเรามีจิตใจที่ดีงามนะครับทำจิตใจให้ดีไว้เข้าสู่การรักษาที่ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับตั้งแต่ระยะแรกๆเนี่ยเราก็อาจนำไปสู่ การใช้ชีวิตไม่ต่างจากคนปกติเลยก็ว่าได้นะครับมันอยู่ที่ตัวเรานั่นเองถ้าตัวเราเนี่ยไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมแล้วเนี่ยมันก็เหมือนคนปกตินั่นแหละเราดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครติดใครไม่ติดนะครับมันก็เหมือนกับความรักแหละมีอยู่จริงแต่มองไม่เห็น พูดไปนั่นโดยที่มาที่ไปของเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เหล่านี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ลองสืบค้นไปตั้งแต่ต้นกำเนิดของมันจริงๆนะครับว่ามันเกิดจากอะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากลิงชิมแปนซีนะครับรวมไปถึงโรคเอดส์ในลิงนะครับที่มีชื่อว่า เอช ไอ วี เอช ไอ วี ไม่ใช่ เอช ไอ วี นะครับ เอช ไอ วี เนี่ยคือของคนโรคเอดส์ในลิงเนี่ยมันจะทำลายภูมิคุ้มกันร่างกายไม่ต่างจากคนเลยล่ะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสายพันธุ์ของ เอช ไอ วี ที่เรียกว่า เอช ไอ วี ซี พี แซด ซึ่งมันมีความใกล้เคียงกับ เอช ไอ วี ของมนุษย์นั่นเองไอไวรัส เอช ไอ วี ซี พี แซด เนี่ยมันสามารถติดต่อสู่มนุษย์ได้นั่นเองนะครับถ้าหากมนุษย์ทานเนื้อลิงฟังไม่ผิดครับถ้าหากมนุษย์ทานเนื้อลิงกูถามหน่อยดิเนื้อลิงมันเป็นสัตว์ที่ควรจะกินเหรอมันไม่ใช่หมูนะเว้ยมันไม่ใช่เนื้อนะเว้ยมันไม่ใช่ไก่ใช่เป็ดนะเว้ยมันมีเหรอข้างบ้านอ่ะเฮ้ยวันนี้ทำอะไรกินอ๋อกูผัดเนื้อลิงอยู่มันมีเหรอหรืออีกอย่างนึงเฮ้ยวันนี้กินอะไรดีจับฉลากหน่อยละกันจับมาปุ๊บทานเนื้อลิงโอ้กูไปกินเนื้อลิงดีกว่าโอเคงี้เหรอมันเป็นมันเป็นไปได้เหรอวะเนื้อลิงนะเว้ยเนื้อลิงนะเว้ยมึงทานกันเหรอวะก็อย่างที่ผมบอกไปละครับถ้าหากเรากินเนื้อลิงที่ติดเชื้อเอ่อไอไวรัสตัวนี้เนี่ยหรือเลือดของลิงเข้าสู่ร่างกายผ่านทางบาดแผลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มนุษย์ติดไวรัส เอช ไอ วี ซี พี แซด นี้ก็ได้พอติดไวรัสนี้เนี่ยมันก็อาจจะกลายพันธุ์ไปสู่ เอช ไอ วี ในมนุษย์ก็เป็นได้พอมนุษย์ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็จะแพร่พันธุ์ลามไปทั่วโลกมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับที่เมืองกินชาซาเมืองหลวงของคองโกนั่นเองพอติดเชื้อที่กินชาซาแล้วเนี่ยมันก็แพร่ไปทางอื่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนค้าประเวณีผู้ท่องเที่ยวผู้อพยพต่างๆนานานะครับติดแม่งหมดนั่นแหละโอ้โหคนค้าบริการนี่คืออย่างมันอ่ะในสมัยนั้นนี่คือไม่ต้องพกถุงอ่ะคือใส่ดิบใส่กันยั่วมั่วกันยับเลยก็ว่าได้อ่ะมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เชื้อไวรัส เอช ไอ วี ของมนุษย์ในครั้งแรกนี้เนี่ยแพร่พันธุ์อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าผู้คนเนี่ยไม่คิดมาก่อนว่าจะมีโรคนี้มาก่อนเอาอย่างมันนะกูว่านะ ในยุค หกสิบ เนี่ย เอช ไอ วี ก็แพร่จากแอฟริกาไปสู่เฮตินะครับแล้วก็แถบแคริบเบียนโดยมันมีจุดเริ่มต้นที่ชาวเฮติที่อยู่ในคองโกเนี่ยเดินทางกลับบ้านนั่นเองจากนั้นไวรัสก็ลามไปสู่นิวยอร์กในช่วงปี เจ็ดสิบ นะครับและอีกสิบปีต่อมาเนี่ยก็แพร่ไปสู่ซานฟรานซิสโกอย่างง่ายดายซึ่งมันเลวร้ายมากๆผมบอกงี้เลยนะว่ามันเลวร้ายมากๆในยุคสมัยนั้นคือมันเป็นแล้วตายอ่ะมันไม่มียารักษาคนในสมัยเมื่อก่อนอ่ะน่าจะหลอนพอสมควรนะครับว่าเฮ้ยกูติดปะวะกูติดปะวะเนี่ย เมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในท่ามกลางไวรัส เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์เหล่านี้เนี่ยมันทำให้ทั่วโลกพลอยซวยไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือหนึ่งในประเทศที่มีคนเดินเข้าเดินออกเดินซ้ายเดินขวาเดินเข้าเดินหน้าเดินหลังเดินพร้อมๆกันเป็นจำนวนมากมันก็เลยทำให้เป็นศูนย์กลางการกระจายไวรัสไปทั่วโลกอย่างง่ายดายนั่นเองถึงแม้ว่า เอช ไอ วี เนี่ยจะเข้าสู่สหรัฐอเมริกาในปี เจ็ดสิบ แต่กว่าผู้คนจะให้ความสนใจหรือให้ความใส่ใจกับไวรัสเหล่านี้เนี่ยก็ปาไปยุค แปดสิบ แล้วแล้วนับรวมกันแล้วเนี่ยกว่าสิบกว่าปีมึงลองคิดดูดิสิบกว่าปีกว่ามึงจะหันมาสนใจอ่ะเปรียบมาหนึ่งบ้านมึงกำลังโดนไฟไหม้อ่ะกว่ามึงจะรู้ตัวไฟแม่งวอดหมดละอย่าว่าแต่เสาบ้านเลยไส้เดือนที่อยู่ใต้ถุนบ้านมึงก็ไม่เหลือต่อมาเนี่ยก็มีศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีชื่อว่า ซี ดี ซี เนี่ยได้ตีพิมพ์รายงานว่ามีชายรักร่วมเพศนะครับหรือชายรักชายห้ารายเนี่ยได้เป็นโรคปอดอักเสบจากเชื้อนิวโมซิติสซึ่งปอดอักเสบชนิดนี้เนี่ยแทบไม่มีผลต่อคนที่มีภูมิคุ้มกันปกติหรือคนที่แข็งแรงอะไรทำนองนี้และในปีต่อมาเนี่ยก็ได้มีการตีพิมพ์เกี่ยวกับโรคทางภูมิคุ้มกันชนิดใหม่นะครับซึ่งในเวลานั้นอ่ะมีคนติดโรคนี้เนี่ยกว่าสามร้อยกว่ารายแล้วก็เสียชีวิตกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกรายนั่นเองและคนที่ติดเชื้อส่วนมากเนี่ยคือชายรักร่วมเพศหรือชายรักชายนั่นเองผู้คนเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้โรคเหล่านี้เนี่ยมันมาจากชายรักชายหรือชายรักร่วมเพศหรือเปล่าคือคนธรรมดาเนี่ยมันไม่เป็นหรอกซึ่งผมถามหน่อยดิไอ้ชายรักชายเนี่ยมันไม่ใช่คนเหมือนมึงเหรอวะและในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ย ซี ดี ซี ได้เรียกโรคชนิดนี้ว่าเอดส์เป็นครั้งแรกนะครับและก็ภายในสิ้นปีเนี่ยก็มีรายงานว่าพบผู้ป่วยโรคเอดส์ในแถบยุโรปมากขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็มีนักวิทยาศาสตร์สามารถค้นพบสาเหตุของโรคเอดส์ว่ามันมายังไงมันไปยังไงมันเข้าเข้าออกออกยังไงแล้วก็มีการตรวจลงตรวจเลือดว่าใครเป็นใครไม่เป็นอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็สามารถตรวจได้ว่าใครเป็น เอช ไอ วี หรือเอดส์นะครับถ้าคนเป็นเนี่ยเลือดจะบวกนั่นเองพอผู้คนเริ่มรู้จักไวรัสเอดส์แล้วเนี่ยผู้คนก็เริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ยมันฆ่าชีวิตนะเว้ยเฮ้ยเป็นแล้วตายนะเว้ยและมีหนำซ้ำเนี่ยคนดังๆก็เป็นแล้วตายอีกต่างหากหนึ่งในนั้นเนี่ยนั่นก็คือล็อกฮัดสันนะครับนักแสดงชื่อดังชาวอเมริกันเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับที่เสียชีวิตจากโรคเอดส์ในเวลานั้นน่ะผู้คนก็ได้ตื่นกลัวแล้วก็ได้ตระหนกว่าเอดส์เนี่ยมันน่ากลัวนะเอดส์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ห่างได้ห่างป้องกันได้ป้องกันและพวกเขาเนี่ยก็กลัวว่าไอ้เลือดของผู้ติดเชื้อไวรัสเอดส์หรือ เอช ไอ วี เหล่านี้เนี่ยจะหลุดเข้าไปในธนาคารเลือดทำให้มีการห้ามชายรักชายหรือชายรักร่วมเพศเนี่ยบริจาคเลือดนั่นเองก่อนที่จะถูกยกเลิกกฎนี้เนี่ยไปในปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าธนาคารก็มีการตรวจลงตรวจเลือดตรวจอย่างเข้มงวดนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันอาจนำไปสู่หายนะครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับหยดเลือดเพียงแค่หยดเดียวเปรียบประหนึ่งเรากดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์เพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นชื่อของคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกตีตาว่าไอชาติชั่วก็เป็นได้ ภายในสิ้นปี หนึ่งเก้าแปดห้า น่ะก็มีรายงานการพบเชื้อ เอช ไอ วี กว่า สองหมื่น รายกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ หลังจากนั้นได้ไม่นานน่ะก็มีการนำยาต้านไวรัสตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ เอ แซด ที ออกมาใช้เป็นครั้งแรก ก่อนที่จะมีการพัฒนาตัวยานี้เนี่ยมาเรื่อยๆ แล้วก็มีองค์การอนามัยนะครับได้ประกาศวันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันเอดส์โลก และภายในปียุค แปดสิบ เนี่ยก็มีการประเมินว่ามีคนป่วยโรคเอดส์นี้เนี่ยกว่า สี่แสน รายทั่วโลก ถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาการรักษาแล้วก็มีการตรวจ เอช ไอ วี เรื่อยมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามภายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย เอดส์ก็ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้คนทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของผู้เสียชีวิตในแอฟริกาเลยก็ว่าได้นะครับ คือในสมัยเมื่อก่อนอ่ะเป็นแล้วตายไม่มียารักษา คือถ้ามึงเป็นโรคเอดส์หรือ เอช ไอ วี แล้วเนี่ย มึงเตรียมตัวลงนรกสู่อเวจีกรีธาทัพขึ้นทเวทีสู่บัลลังก์เมฆเลยนะครับ มึงเตรียมตัวไปเช็คอินปรโลกแล้วเขียนแคปชั่นว่ามาอยู่กับกูด้วยก็ได้นะ และในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็มีการประเมินแล้วก็มีการตรวจพบสถิติว่ามีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์เนี่ยกว่า สามสิบแปด ล้านรายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคอื่นๆที่มาจากเอดส์เนี่ยกว่า เก้าแสน รายด้วยซ้ำไปนะครับ โดยแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกนะครับ แต่ทว่าในณปัจจุบันนี้เนี่ยเอดส์มันไม่ได้น่ากลัวกว่าโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับ เราสามารถเดินไปเหาะเหินเดินอากาศได้ไปคุยกับคนข้างบ้านได้ แต่ถ้าเราเป็นโควิด โอ้โห ชิบไก่ชิบเวนโอ้โหบันไลแล้วกู กูออกไปไหนไม่ได้ กูก็ต้องอยู่เนี่ยจนกว่ากูจะหายจนกว่ากูจะรักษาหาย โควิดเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยเมตรกูก็กลัว กูบอกอย่างนี้เลย
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ก่อนจากกันไปนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ ในระยะนี้เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามันเป็นการแพร่เชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มันฆ่าชีวิตคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็คนติดเนี่ยร้อยล้านขึ้น มันโคตรเร็วมากเลย มันแบบปึ๊บปั๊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 บเลยก็ว่าได้ก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ รับผิดชอบตัวเองแล้วก็สังคมด้วย เมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยก็อย่าไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขายังมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่ให้เลี้ยงนะครับ เพียงแค่เราเชื่อใจมั่นใจศรัทธาอะไรบางอย่างที่เรานับถือแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะครับ มันย่อมมีแสงที่ปลายอุโมงค์รอเราอยู่นั่นเอง แต่ถ้าว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่สู้ชีวิต ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับโรคเอดส์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ